ส่องโมเมนต์ล่าสุด มาร์กี้-ป๊อก ก่อนโดนโยงนักร้องฮิพฮอพซุกกิ๊ก โมเมนต์ล่าสุดก่อนโดนโยง ไหนใครเมาท์ใครโยงไร้สาระกล่าวหาคู่ของมาร์กี้-ป๊อก โยงข่าวนางเอกจับได้สามีนักร้องฮิปฮอปซุกกิ๊ก มาดูโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมากลางงานปาร์ตี้วันเกิดของมากกี้และเพื่อนซี้ มิ้นท์ ชลิดาได้เลย โดยงานนี้สาวมากกี้ก็ได้ปล่อยภาพบรรยากาศภายในงาน โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว มีทั้งภาพคู่กับสาวมิ้นท์ ภาพกับแก๊งเพื่อนๆ อีกหลายคน รวมถึงภาพหวานกับสามีป๊อกที่กอดคอกันภายในงานดูน่ารักและมุ้งมิ้งสุดๆ เรียกว่าขาเมาท์มีหน้าหงายเงิบจ้า